คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่านะคะที่สูบบุหรี่จัด สูบบุหรี่หนักนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สูบบุหรี่หนักนะคะคุณต้องดูคลิปนี้ค่ะนะคะบุหรี่นะคะมีงานวิจัยนะคะพบว่าคนที่ เป็นผู้ชายนะคะเอาเป็นผู้ชายนะ ที่สูบบุหรี่นะคะตั้งแต่ตอนหนุ่มๆเนาะสูบแบบหนักมากนะคะ สูบแบบเป็นสิงอมควันนะคะ มีงานวิจัยบอกว่านะคะกลุ่มคนเหล่านี้หงอกจะเกิดขึ้นนะคะ มากกว่าคนวัยปกติอ่ะ คนที่วัยเดียวกันน่ะนะคะคุณจะหงอกเร็วกว่านะคะเหมือนกับว่าพอหงอก ขึ้นน่ะก็จะแก่เร็วกว่าคนที่วัยเดียวกันนะคะ บุหรี่นะคะไม่มีข้อดีเลยนะคะเสียทั้งเงินนะคะเสียทั้งสุขภาพนะคะ แล้วก็บุคคลรอบข้างก็จะไม่ชอบควันบุหรี่นะคะ ฉะนั้นน่ะตัวนี้นอกจากเร่งให้เกิดผมหงอกนะคะคุณลองสังเกตนะคะตอนแรกพี่ไม่เชื่อนะแต่พี่เขยคุณลี่อ่ะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ พี่เขยคุณลี่นี่คือสูบบุหรี่หนักมากนะคะแล้วก็ผมหงอกทั้งหัวเลยนะคะสูบตั้งแต่ตอนหนุ่มๆนะคะจนปัจจุบันก็ยังไม่เลิกนะคะหงอกแบบหนามากนะคะและเขาไม่เคยซื้อของคุณ Cholly เลยนะคะ MOKERU นะคะเป็นสินค้า ชิ้นแรกนะคะที่พี่เขยอุดหนุนนะคะปกติจะขายผู้ชายนี่คือขายยากมากนะคะ พี่เขยคุณลี่สั่งไปขวดหนึ่งนะคะสีดำนะคะแล้วก็ไปบอกต่อคนในหมู่บ้านนะคุณลี่ขายดีหนักมากนะคะ พี่เขยคุณลี่บอกประทับใจที่ว่าผมไม่กล้านะคะไม่เลอะติดหนังศีรษะไม่เหม็นไม่มีกลิ่นและทำง่าย ชนะเลิศนะคะลี่บอกแล้วตัวนี้ใครลองใช้นะคะตกหลุมรักทุกคนนะคะ ดีกว่าท้องตลาด confirm เลยนะคะถ้าคุณใช้แล้วไม่ดำนะคะถ้าคุณใช้แล้วหงอกไม่ดำนะคะยินดีคืนเงิน 100% ค่ะ โอเคป่ะนะคะตัวนี้งานดีเหลือเกินนะคะคุณลี่ใช้มา2ปีแล้วนะคะแล้วก็ยอดขายมากกว่า10,000ขวดนะคะทั่วประเทศไทยนะคะขายทุกอำเภอทุกซอยทุกถนนแล้วนะคะ เสียงตอบกลับนะคะมีคนซื้อซ้ำสูงสุดถึง 80% ค่ะนะคะตัวนี้มันดียังไงนะคะ มันเป็นแชมพูแบบเมจิกนะคะทำตอนผมแห้งนะคะ แบ่งผมเป็นช่อนะคะให้ทำเหมือนโกรกผมเลยนะคะ แล้วก็ใช้หวีอัดทีละช่อนะคะแล้วก็หมักทิ้งไว้ 5-15 นาทีนะคะสูงสุดห้ามเกิน 20 นาทีนะ ถ้าเกิน 20 มันจะนานเกินนะคะตัวนี้จะเห็นผลเร็วตั้งแต่ 5 นาทีแรกนะคะ แล้วก็ล้างออกตามด้วยแชมพูยี่ห้ออื่น1รอบนะคะตามด้วยครีมนวดนะคะแล้วก็จบ ก็ใส่เซรั่มบำรุงปลายผมเนาะนะคะทำใหม่ครั้งถัดไปก็ต่อเมื่อโคนงอกงอกใหม่นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่แชมพูที่สระทุกวันไม่ใช่นะเป็นแชมพูเปลี่ยนสีผมนะคะเป็นแชมพูเปลี่ยนสีผมจากผมขาวเป็นผมดำนะคะจากผมหงอกเป็นผมดำนะคะเปลี่ยนภายใน5นาทีนะคะแล้วก็ดำแล้วดำเลย นะคะ ตัวนี้ขายดีมากเลยนะคะบริขายตำรวจทหารอบต.นายกผู้ว่านะคะ ใครอีกผอ.ผู้อำนวยการผู้บริหารนะคะ คือตัวนี้มันเป็นงานที่ดีนะคะผมมันไม่กล้านะคะผมมันได้งานแบบสุขภาพดี จับไม่ได้ ว่าไปทำอะไรมานะคะพี่เขยเรียกดูหนุ่มเลยอะ พี่เขยเรียกนะ พอเปลี่ยนจากผมขาวใช่ไหมผมหงอกเป็นผมดำมาดูหนุ่มขึ้น ดูดีขึ้นนะคะแล้วก็ไปบอกต่อคนข้างบ้านนะคะคนข้างบ้านเป็นผู้หญิงเนาะก็มากลับมาอุดหนุนคุณ Cholly อีกนะคะใช้ทั้งหมู่บ้านนะคะตัวนี้คือทุกคนยืนยันว่ามันคือโคตรดีนะคะมันคือตัวปราบผมหงอกที่เป็นปราบเซียนเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะขนาด 500 ml ใช้ได้นาน 3-4 เดือนนะคะสูตรมะพร้าวคือสูตร The Best นะคะสูตร Best Seller นะคะได้งานผมดีนะคะได้งานผมแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ติดยันรากเลยนะคะยันหนังศีรษะเลยนะคะไม่เลอะนะคะไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นงานออร์แกนิกนะคะมีสารสกัดจากโสมนะคะมะพร้าวนะคะมะเขือเทศส้มผดสมุนไพรจีนโชวูนะคะที่เปลี่ยนผมขาวเป็นผมดำนะคะ คือมันดีมากอะอยากให้ลองนะคะคนที่ลังเลนะคะคุณไม่ต้องคิดเยอะ นะคะปีใหม่ไม่ต้องคิดเยอะให้รางวัลกับตัวเองบ้างทำให้ตัวเองสวยขึ้นดูดีขึ้นนะคะคนที่ดูดีนะคะย่อมได้รับโอกาสที่ดีเสมอนะคะวันนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้หนุ่มนะคะอย่าเพิ่งรีบแก่ ยังไม่ถึงวัยนะคะ40 กว่า50กว่า60กว่านะคะ70คุณยังไม่แก่ เขาเรียกว่าผู้อำนวยการนะคะผอ.นะคะไม่ใช่ผู้สูงอายุ <laughs> ผอ.คือผู้อำนวยการนะคะผู้อำนวยการที่รักตัวเองผู้อำนวยการแห่งความสวยงามแห่งความหล่อนะคะตัวนี้นะคะของดีบอกต่อนะคะ ใครสนใจก็ inbox มาได้นะคะตัวนี้ขอบอกว่าลองแล้วคุณจะรักค่ะ